ตะกี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ จะเข้าไปดูว่า เอ๊ะ วันนั้นเราขายของไป 3 ชิ้น มีคนสั่งซื้อ 3 ชิ้นแล้วเราส่งไปแล้วนะคะ แล้วก็มีการโอนเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่รอทาง TikTok จะอนุมัติให้เราถอนเงินนะคะ ก็เลย เอ๊ะ เขาโอนเงินเข้าหรือยัง ปกติแล้วเขาจะโอนเงินเข้าให้ทุกวันพุธใช่ไหมคะ วันนี้วันพุธนะ ใส่เสื้อสีเขียวนะจำได้นะ วันนี้วันพุธ เข้าไปดูซิเราสามารถถอนเงินได้หรือยังนะคะ พอจะเข้าไปดูนะ มีคนสั่งซื้อเข้ามาอีก มี message แจ้งเตือนเข้ามารู้สึกดีต่อใจ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ลงขายสินค้าแล้วยังไม่รู้ว่าจะส่งสินค้ายังไงนะคะ เปิดร้านแล้วยังไม่รู้จะส่งสินค้ายังไง แล้วก็จะเบิกเงินยังไง เดี๋ยวดูในคลิปนี้นะคะ ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่การได้รับข้อความแจ้งเตือนจาก Seller Center เข้ามาเลยนะคะ ว่าคุณมีคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ดีใจไว้ก่อนแล้วนะคะ จะมีกี่ชิ้นก็ตามนะคะ กดเข้าไปดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถจิ้มเข้าไปดูได้เลย หรือว่าจะมาที่ Seller Center ร้านค้าของเราได้เลย ถ้าเกิดว่าที่ช่องของเราหรือที่ร้านของเรามีข้อความแดงๆขึ้นนะคะ มีการแจ้งเตือนแดงๆขึ้นอย่าลืมกดเข้าไปดูนะคะ โอเค เราเข้ามาที่หน้านี้นะคะ เห็นรอจัดส่งหนึ่งรายการก็คือคลอโรฟิลนะคะ จิ้มเข้าไปที่เตรียมจัดส่งตรงลูกศรสีเขียวๆได้เลย ใครไม่ทันนะคะ สามารถที่จะมาดูย้อนได้นะคะ หรือว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครเข้าจากที่หน้าร้านเนาะ ก็จะมาที่นะคะ หน้านี้ก็จะเห็นรอจัดส่งเช่นเดียวกัน จิ้มเข้าไปก็จะไปอยู่ที่คำสั่งซื้อนะคะ ก็จะมีคำสั่งซื้อหนึ่งรายการเหมือนเดิมนะคะ เตรียมเข้าไปที่ไปเตรียมจัดส่งได้เลยนะ โอเคนะคะ จะนัดรับหรือว่าจะฝากส่งได้เลยนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ นัดรับเขาก็จะมารับ มีน้อยชิ้นเขาก็จะมารับนะคะ จากเจ้าหน้าที่ของทาง TikTok เนาะ หรือว่านะคะฝากส่งนะคะครูภีมก็เลือกที่ฝากส่งแล้วก็ยืนยันและเตรียมจัดส่งสินค้าได้เลยนะคะ เพราะว่าเราต้องไปซื้อของเนาะนะคะ แล้วก็มาพิมพ์ฉลากได้เลยนะคะ การที่เราพิมพ์ฉลากเนี่ยเลือกที่พิมพ์ฉลากเนี่ยครูภีมเลือกทั้งๆที่ยังไม่ส่งนะ ก็คืออยากจะรู้ว่าใครนอนะคะ สั่งซื้อสินค้าจากเรานะคะ เพื่อนๆจะไม่เห็นนะ แต่ครูภีมจะเห็นอยู่คนเดียวนะคะ ว่าใครสั่งซื้อนะคะ อยากจะรู้นะคะ ว่าเอ๊ะมาจากไหนน้านะคะ โอเค ก็รู้แล้วล่ะนะคะ ว่ามาจากกทมนี่เองนะคะ โอเคนะคะ ต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจเนาะในการสั่งซื้อคลอโรฟิลจากครูภีมนะคะ โอเคครูภีมจะเบลอไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะสถานะก็จะเปลี่ยนไปเป็นรอรับนะคะ จากรอจัดส่งเป็นรอรับนะคะ เดี๋ยวครูภีมจะมาดูเรื่องการเงินที่ตั้งใจจะมาดูวันนี้นะ เพราะว่าเป็นวันพุธนะคะ เรื่องการเงินนะคะ จิ้มเข้าไปเลย ว้าว เข้ามาแล้วนะคะ 988 บาทนะสามารถถอนได้เลยนะคะ อ๋อ จริงๆนะก็คือเข้ามาตั้งแต่วันที่ 3 เดือน 7 แล้วขอบคุณคุณพี่ TikTok มากๆเลยนะคะ เงินน้อยเงินนิดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่ตั้งใจอยากจะมีรายได้เนาะ เห็นไหมคะ ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเปิดร้านค้าแล้วนะคะ ไม่ใช่ช่องนะ เปิดร้านค้ากับทาง TikTok แล้วก็หาสินค้ามาลงนะคะ อย่างครูภีมครูภีมถือว่าเป็นสินค้าของตัวเองนะ ตัวเองเป็นตัวแทนใช่ไหมเราขายให้นะคะ เราทำคลิปแล้วก็โพสต์ลงไปมีคนมาสั่งซื้อแบบเนี้ย เราก็ไปจัดส่งให้ลูกค้าเอง แล้วก็รอรับเงินง่าย ๆ แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรเป็นระบบนะคะ เงินก็จะมาแบบเป็นระบบเหมือนกันนะคะ ดีต่อใจนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทำจริงจังนะคะ ใน TikTok นะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยก็ฝากกดหัวใจให้ขึ้นสีแดงให้ครูภีมด้วยแล้วกันเนาะ ขอบคุณค่ะ